ง่ายๆไม่ต้องมาเดบงเดบิตอะไรผมก็ทำไม่เป็นหรอกผมไม่ใช่นักบัญชี ไม่มีเอาง่ายๆเริ่มต้นจาก คำว่าความ กับดักทางการเงิน ของมนุษย์เงินเดือนเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงเอ๊ะเงินเดือนผมจาก หกพันห้าร้อย เอ้ย สามพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย หมื่น สามหมื่นกว่าจน มันก็ไม่พอ มัน แสดงว่าต้องมีคนบางที่คิดคำว่าเงินเดือนได้เก่งมากนะครับเพราะมันจะหมดเป็นอะไร เดือนเดือนพอดีเลย ไม่ขาดไม่เกิน พอเดือนนี้หมดพอดีหมดพอดีหมดพอดีเขาถึงตั้งว่าเงินเดือนมันไม่ใช่เงินสัปดาห์หรือเงินปีหรือเงินไตรมาส มันก็หมดเป็นเดือนเดือนนะถ้ากับดักมันหน้าตาแบบเนี้ย เราจะหลงทางไหมหลงไปติดมันไหม ไม่มีทางน่ากลัวซะขนาดนี้ แต่ในความเป็นจริงมันทำมันมันให้เห็นเราแบบนี้ไหมฮะ ไม่เห็นมันมาในรูปแบบที่มัน เนียนมาก จนเราไม่รู้เราหลงผมเองจบเศรษฐศาสตร์เฮ้ยผมเกิดอะไรขึ้นทำไมผมมีปัญหาทางการเงินขนาดนี้ แล้วคนที่ไม่ได้เรียนเรื่องการเงินเรื่องวิอะไรมาเขาจะเป็นขนาดไหนนะ นะฮะ ไม่ใช่ประเทศเราแค่อเมริกาดูนะครับหนี้ครัวเรือนสูง ถ้า คนยังเป็นหนี้เป็นหนี้เป็นหนี้ไม่มีเงินออมเนี่ยเศรษฐกิจมันจะดีได้ยังไง ต่อให้ไทยกู้เงินมาสี่แสนล้านหรือหนึ่งล้านล้าน กู้เข้ามาเสร็จโครงการนั่นโครงการนี้นู่น จี ดี พี เราเพิ่มขึ้นส่งออกนั่นการใช้จ่ายกู้แต่เงินในกระเป๋าฉันน่ะ ยังเหมือนเดิมเกี่ยวกับเราไหมไอ้เงินล้านล้านหรือแสนล้านนั้นไม่เกี่ยว อาจจะได้เฉพาะคนที่เจ้าสัวที่เขารับไปเพราะเขาเรารับตรงนั้นไม่ได้ถึงเราเลยกระเป๋าเราไม่ได้ดีขึ้นเศรษฐกิจมันก็ไม่ทางจะดีรากหญ้ามันก็ยังไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นวันนี้ ความเข้าใจทางการเงิน จะช่วยให้ถ้าเรามีสุขภาพหรือความการเงินที่ดีก็จะช่วยให้เศรษฐกิจของไทยมีส่วนที่ดีขึ้นด้วย ครับ เรามาความเข้าใจงบแรกก่อนคืองบดุลซึ่ง คนที่ไม่ได้เรียนบัญชีมาเนี่ยบางทีไม่รู้จักมันคืออะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตเรา แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องรายได้ของเรา ในนี้มีใคร อยู่ทางด้านบัญชีบ้างครับ ไม่มี มีไหมฮะ หรือไม่เผยตัว ไม่เผยตัวนะนะครับ งบดุลนะฮะ ถ้าคนทั่วไปคงไม่รู้จัก อ้าว ง่ายๆ คำว่าดุลหรือ balance เนี่ย มันก็คือต้องอย่างเงี้ย สองข้างต้องเท่ากัน หลักการถูกไหม มันถึงจะเรียกว่าดุล สมดุลนะครับ หรือ balance มันก็หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ มันมีสมการบอกว่าทรัพย์สินเท่ากับส่วนของเจ้าของบวกด้วยหนี้สิน อ้าวยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเรามีทีวีจอแบนหนึ่งเครื่อง ซื้อมาห้าหมื่น ราคามันห้าหมื่น ตั้งไว้แปะไว้ มีใครดาวทีวีไหมฮะ ไม่ต้องนะ ไม่ดาวนะ เราก็ซื้อเลย รูดบัตร เขาบอก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกเดือน สิบเดือน อะไรก็ว่าไป ก็เงินกู้ เราก็กู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม รูดบัตร ห้าหมื่น บวกด้วยดอกเบี้ย อันนี้ก็คือหนี้สิน อ่ะ บิ๊กไบค์ คันละ สามแสน อันนี้ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเท่าไหร่ฮะ ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะ สามแสน ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ที่เหลือเท่าไหร่ครับ สองแสนเจ็ด ก็กู้ บวกดอกเบี้ย แล้วก็ผ่อน อันนี้ก็เป็นส่วนของเจ้าของ นี่คือหนี้สิน นะฮะ นี่คือเรื่องของงบดุล ตารางก็เป็นสองข้างเท่ากันนะมีเครื่องหมายเท่ากับ แสดงว่าสองข้าง สมดุลกันตลอดเวลา ถ้าลงบัญชีงบดุล ทีวีอยู่นี่ มูลค่า ห้าหมื่น ด้านนี้ล่ะ ก็เงินที่กู้ ห้าหมื่น บวกดอกเบี้ย นะฮะ ถ้าเป็น บิ๊กไบค์ สามแสน นะครับ เราดาวไป สามหมื่น ก็บันทึกแบบนี้ เงินกู้บวกดอกเบี้ยก็บันทึกแบบนี้ จบ นี่คืองบดุล สองข้างเท่ากัน มีใครสงสัยไหม งบดุล นะฮะ อ่ะ เรา ลองดูนะครับ เราบังเอิญไปเจอ รถคันหนึ่ง second hand เขาบอกว่า สองแสนห้า ดาวต่ำ รถสวยใช้น้อย วงเล็บ ส่วนใหญ่ซ่อม เช็คศูนย์ประจำ พอดีศูนย์ถ่วงล้อไม่ค่อยดี ออกกทม เอาไว้ทำไม ออกรถได้เลย อ่ะ ไปเจอเข้า เราตัดสินใจที่จะซื้อ ในขณะเดียวกันแฟน ชวนไปดูบ้าน สวยไหม สวยโครงการโอ้โห ภายในโครงการแหมมีสวนด้วยตกแต่งให้เราดูอย่างดี บ้านคืออะไรครับบ้านในความคิดของเราบ้านคือ
วิมานของเรา
อ่า บ้านคือ อ่าที่อยู่อาศัยบ้านคือ ฮะ บ้านคือบ้านนะครับมีสี่เสามีหลังคาก็ใช้ได้ใช่ไหมบ้านคือ ครอบครัวบ้านคือ ภาระ บ้านคือ ครับ อ่าบ้านคือ ที่นอนที่นอน ถูกไหมฮะเอาล่ะเพราะฉะนั้น ความหมายของบ้านมันก็มันคง บางท่านก็มองแค่เป็น shelter เป็นที่พักอาศัย มีรั้วรอบขอบชิดมีหลังคา มีห้องน้ำห้องส้วมที่นอนก็ใช้ได้บางคนไม่ได้มันมีเรื่องชีวิตความอบอุ่น Land and House ชอบบอกเราแบบนี้ใช่ไหม บ้าน คือวิมานของเราคือสถานที่ที่ของครอบครัว ความอบอุ่นมีลูกวิ่งเล่นมีหมามาคอเคลียเรามีแมวกระโดดจ้ำขึ้นมา นี่คือบ้านเลย นะฮะ บอกเขาบอกเราแค่พักก็ได้มีที่พักก็พอ ก็แตกต่างความหมายกันออกไปอ้าวสมมุติเราเขาบอกว่าสองล้านดาวสิบเปอร์เซ็นต์ผ่อนสบายๆกับธนาคารน่า เราก็เฮ้ยเงินเดือนฉันก็มีนี่หว่าซื้อไหม อยากซื้อพอแฟนขยันขยอไม่งั้นไม่แต่งด้วยนะเว้ย นะฮะอ้าวเราก็ ตัดสินใจที่นี้ ทุกท่านเตรียมกระดาษครับ เราจะเขียนงบดุลกัน โดยท่านฟังเพลงนี้แล้วท่านเขียนออกมาเป็นงบดุลนะครับ